อยู่หน้าเมืองเก็บของมาให้หน่อยดิ
เก็บของมาให้เก็บของ
ตายตายตาย
สวยสวยไอ้ชูโม่ชูโม่ช่วยได้
เซิร์ฟอะไรครับ
เอาให้ตายเอาให้ตาย
อะไรยังไม่ตายเซิร์ฟอะไรครับ โอ้แม่งยิงกูเฉยเลย โอ้คนตั้งเยอะแยะไม่ยิงไม่ยิง ยิงคนล็อกแค่คนวิ่งไม่ยิง
ไอ้มันโดนยิงมันโดนยิง มันโดนยิงมันโดนยิงอยู่มันโดนยิงอยู่
สวยสวยสวย กูเก็บไม่ได้หรอ เก็บไป
ใครใครวิ่ง ใครวิ่งไปโค้ดอะไร
ทำไมวะมันยิงกระสอบทรายว่ะ
อย่าอย่าเล่นห้อง เล่นเล่นเล่นสวยสวยสวย มามาเล่นเล่นในห้องน้ำ
ไม่ได้พี่ตายหมดเลย
ก็ได้แล้ว
ตัวมีตัวมี
ก็ได้ใจเชิญ
พี่ก๊อปปี้ของผมก็ได้พี่ ยามาพี่
แตก
ผม
ฮัลโหลพี่ก๊อฟว่าที่เกิดลงมา อยู่อยู่จุด อยู่จุดไหนอะ
ใจเย็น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 วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ตายเหี้ย โอ้ยมีกระเป๋าขอสักใบดิพี่
ยาเลยอ่ะ
ฟาร์มาสนี่ผมเก็บเองฟาร์มาสอะ
บนบนบนบ้านตัวนึง
ขอซีแม็กได้ไหม ดูไม่น่าไอ้ตั้มไม่น่าสไนรีบด้านเลยตะกี้
ทำไมเราไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่น่ารีบด้านตะกี้ ต้นไม้ต้นไม้
สร้างไม้อ่ะเราไปทาง